จอร์จกินข้าว
เออเออเที่ยงแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปไหน
กินข้าวจนเที่ยงแล้ว
จะทิ้งคอมพิวเตอร์ไว้อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวก็มาเล่นต่อแป๊บเดียว
ทิ้งไว้อย่างนี้มันกินไฟเยอะนะ
แล้วจะทำยังไงถึงจะไม่กินไฟ
มานี่นั่งลง กดคำสั่งให้ไป standby ก่อน คอมพิวเตอร์จะได้กินไฟน้อยลง
แล้วรู้ได้ไงอ่ะโม้หรือเปล่า
เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อจะพาไปถามผู้รู้กัน
เออใช่แล้ว
ใช่ละจอร์จ
ใช่แล้ว
ใช่ละจอร์จ
ใช่แล้ว
ใช่ละจอร์จ จอร์จรู้ไหมครับว่าคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องนี่กินไฟเท่าไหร่ คอมพิวเตอร์สำนักงานทั่วไปนะครับจากการตรวจวัดเนี่ยกินไฟประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ขณะที่เราใช้งานนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับที่เราไม่ใช้งานนะครับเราสมควรที่จะตั้งโหมดของเครื่องไว้ให้อยู่ใน standby mode นะครับ ปกตินะครับถ้าเรา ตั้งอยู่ใน standby mode เนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องจะกินไฟประมาณ สองถึงห้า วัตต์เท่านั้นเองนะครับแต่จอต้องระวังนะครับการที่จะอยู่ใน standby mode นั้นเราต้องมั่นใจว่าเราต้องเข้าไปเซตใน BIOS ของเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าไปเซตใน BIOS ของเครื่อง แม้เราตั้ง standby mode ไว้ก็จริงนะครับเครื่องนั้นยังกินไฟอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ power ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วนะครับเราต้องระมัดระวังเครื่องของเราให้ดีนะครับหมายถึงดูแลตรวจสอบว่ามันอยู่ในโหมดที่ถูกต้องหรือเปล่าเพื่อจะช่วยกันประหยัดพลังงาน
อ๋อ
เห็นไหมล่ะนี่ขนาดเครื่องเดียวนะ ถ้าช่วยกันผลิตทั้งประเทศอ่ะ จะสามารถประหยัดพลังงานได้ขนาดไหน